สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ MattMass นะครับกับ Monster Hunter Rise Video ครับผมและเรื่องที่ผมอยากจะนำมาเสนอเพื่อนๆในวันนี้นะครับก็คือเรื่องของชุดและอาวุธต่างๆนะครับที่เราได้เห็นกันมาแล้วใน trailer ต่างๆรวมไปถึงตัว gameplay ที่เขาได้ปล่อยออกมานะครับว่ามันเนี่ยเป็นของตัว monster ตัวไหนกันบ้างนะครับมีหน้าตายังไงรวมไปถึงอาวุธแต่ละชิ้นเนี่ยจะมีธาตุอะไรนะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มกันสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้กด subscribe ช่อง MattMass นะครับก็ฝากกด subscribe ช่อง MattMass กันด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะครับเวลาผมอัปโหลดคลิป YouTube เนี่ยเขาจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับเรื่องของตัวชุดเซตตอนนี้เรายังไม่รู้แน่ชัดนะครับว่าระบบในการจัดชุดเซตของเราเนี่ยจะออกมาเป็นรูปแบบไหนนะครับจะกลับไปเป็นเหมือนรูปแบบตอน Monster Hunter ภาคเก่าๆหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นเหมือนตอน Monster Hunter World นะครับที่เราใส่ gem เข้าไปได้แล้วก็มีเซต Armor สองเซต Armor สี่เซต Armor สามแบบนั้นนะครับคิดว่าน่าจะเป็นประมาณ mix mix ไกลๆกันนะครับน่าจะเป็นระบบแบบใหม่ขึ้นมาอันนี้เราก็ต้องรอลุ้นกันนะครับว่าระบบในการจัดชุดเซตในภาคต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไงครับผม มาเริ่มกันที่ชุดเซตแรกเลยนะครับชุดเซตแรกที่เราได้เห็นมานั้นก็คือชุดเซตคามุระ Armor Set นะครับชุดนี้น่าจะเป็นชุดเริ่มต้นของเกม Monster Hunter Rise นะครับเป็นชุดเซตของทางหมู่บ้านคามุระเราได้เห็นชุดเซตนี้นะครับจากตัว trailer ต่างๆรวมไปถึงใน gameplay ด้วยนะครับที่เขาได้ปล่อยออกมาก่อนหน้านี้เขาใช้ชุดเซตนี้ในการเล่นให้เราดูนะครับตัวชุดเนี้ยคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรพิเศษมากมายนะครับแล้วก็ตัวอาวุธก็เช่นกันเป็นอาวุธที่ไม่มีธาตุนะครับถ้าดูจากการโจมตีที่ดาบโล่อันนี้โจมตีออกมานะครับชุดเซตต่อมาก็คือชุดเซตของแมกนามาโลนั่นเองนะครับชุดเซตอันนี้เราได้เห็นนะครับในคลิปตัว trailer ของดาบยาวนะครับที่บอกท่าทางซิลบายของดาบยาวตัวชุดเซตเนี่ยจะดูเหมือนชุดเป็นชุดซามูไรนะครับคิดว่า skill ที่มากับชุดเซตอันนี้นะครับคาดว่าน่าจะเป็น skill ที่ค่อนข้างดีเลยเพราะว่าเป็น skill ของ Monster Flagship นะครับรวมไปถึงตัวดาบเนี่ยถ้าดูจากตัว trailer นะครับดูเหมือนว่าดาบจะเป็นธาตุระเบิดนะครับมีการโจมตีแล้วติดระเบิดออกมาในบางครั้งนะครับไม่ได้ติดทุกครั้งเพราะว่าระเบิดเนี่ยมันจะ proc ทุกๆประมาณสามครั้งที่เราโจมตีนะครับ ต่อมาก็คือชุดเซตของ a c n o s o m นั่นเองนะครับชุดเซตของ a c n o s o m เนี่ยดูเหมือนจะเป็นชุดเซตที่ priority ธาตุไฟนะครับตัวหอกที่เขาใช้โจมตีปุเก้ปุเก้จะเป็นหอกธาตุไฟนะครับเพราะฉะนั้นผมก็มีความคิดเห็นว่าชุดเซตนี้อาจจะติด skill Fire Attack มาก็ได้นะครับรวมไปถึงตัวของ a c n o s o m เองเนี่ยก็เป็น monster ธาตุไฟเช่นกันนะครับเขาสามารถพ่นไฟได้ในคลิปเราได้เห็นกันแล้วนะครับตัวชุดเซตเนี่ยมีหน้าตาคล้ายๆกับชุดนักรบอัศวินนะครับเป็นนักรบในฝั่งของ Western ซะมากกว่าทางฝั่งของเอเชียนะครับต่อมาก็คือชุดเซตของ Great Izuchi นะครับชุดเซตอันนี้เราได้เห็นในคลิปของตัวปืนเบานะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่รู้นะครับว่าชุดเซตอันนี้เนี่ยรวมไปถึงตัวอาวุธของ Great Izuchi ด้วยจะเป็นธาตุอะไรนะครับแต่ผมคิดว่าตัว Great Izuchi เขาน่าจะไม่มีธาตุนะครับเพราะฉะนั้นตัวอาวุธของเขาก็อาจจะไม่มีธาตุก็ได้หน้าตาของชุดเซตเนี่ยจะคล้ายๆกับชุดเซตของคุรุยากูในภาค Monster Hunter World นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า skill เขาอาจจะคล้ายๆกันหรือเปล่าติด crit eye มาหรือเปล่านะครับติด crit boost มาประมาณนั้นไหมนะครับต่อมาก็คือชุดเซตของบิชาเทนนะครับชุดเซตอันนี้เราจะได้เห็นใน trailer ของตัวธนูนะครับตัวชุดเซตเนี่ยจะดูหน้าตาค่อนข้างดีเลยนะครับจะมีสีที่ทำจากขนของบิชาเทนนะครับเป็นสีสันมากมายเลยเพราะตัวบิชาเทนเองเนี่ยเขาดูเหมือนจะเป็นลิงที่สามารถปาผลไม้และปาได้หลายสีด้วยนะครับซึ่ง skill ของบิชาเทนผมคิดว่าอาจจะ priority ฝั่งอาวุธตีไกลหรือว่าธนูก็ได้นะครับเพราะว่าตัวเขาเองมีความสามารถในการโจมตีไกลเหมือนกัน ส่วนทางเรื่องของธาตุนะครับดูเหมือนว่าตัวธนูอันนี้จะไม่มีธาตุนะครับตอนที่เขายิงออกไปโจมตีตัวศัตรูวอกกี้นะครับดูเหมือนจะเป็นการโจมตีแบบไม่มีธาตุนะครับเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าน่าจะเป็นชุดเซตที่ไม่มี skill ธาตุติดมานะครับ ชุดเซตต่อมาก็คือชุดเซตของเทรทนาดอนนั่นเองนะครับชุดเซตอันนี้ดูเหมือนจะเป็นชุดเซตสายแท้งหนักๆเลยนะครับเพราะว่าจะมีตัวโล่นะครับที่ติดอยู่ที่ไหล่คล้ายๆกับชุดเซตของอเมริกันฟุตบอลนะครับซึ่ง skill ที่ผมคิดว่าน่าจะมากับชุดเซตนี้แน่ๆนะครับก็คือ skill guard แน่นอนเลยเพราะมันเหมือนดูเป็นชุดเกราะหนักๆนะครับส่วนทางตัวของอาวุธเนี่ยผมก็ยังไม่ได้เห็นเหมือนกันนะครับอาวุธของเทรทนาดอนจะเป็นธาตุอะไรนะครับแต่มีความคิดเห็นว่าอาวุธของเทรทนาดอนนี้น่าจะต้องเป็นธาตุน้ำอย่างแน่นอนเลยนะครับหรือว่าอาจจะไม่มีธาตุก็ได้เพราะดูเหมือนว่าตัวเขาเองนะเทรทนาดอนก็จะเป็น monster ธาตุน้ำเช่นกันนะครับต่อมาก็เป็นชุดเซตของทาง Monster Mermaid Somnacanth นะครับชุดเซตอันนี้ชัดเจนเลยนะครับว่าเป็นชุดเซตสายหลับจากที่เราได้เห็นใน trailer นะครับดาคู่วันนี้ตีออกมาติดหลับเยอะมากๆเลยคิดว่าตัว skill ที่มากับชุดเซตนี้น่าจะเป็น skill ที่มี priority ฝั่งหลับแน่นอนนะครับรวมไปถึงอาจจะมี skill ของฝั่งเรื่องของการ regen ด้วยนะครับเพราะว่าดูเหมือนว่าซอมนาแคนเนี่ยเขามีความสามารถในการ regen หรือว่า heal ตัวเองได้ด้วยนะครับมาต่อกันที่อีกหนึ่งชุดเซตนะครับที่ยังไม่แน่ใจว่าเป็นของ monster ตัวไหนนะครับแต่ผมคิดว่าอันนี้มันจะต้องเป็นของ monster แมลงตัวนั้นนะครับที่มีชื่อทางญี่ปุ่นมาที่เขาเรียกกันว่ายัตสึคาดาคินะครับซึ่งดูจากคลิปนี้นะครับการโจมตีของ Charge Blade จะเห็นได้ว่าเป็นการโจมตีที่ออกมาเป็นธาตุไฟนะครับเพราะฉะนั้นทำให้เรารู้ได้อย่างหนึ่งว่าถ้ามันเป็นของเจ้าแมลงตัวนั้นจริงๆนะครับแสดงว่าแมลงตัวนั้นเนี่ยจะมีความสามารถในการพ่นไฟด้วยนะครับก็คือเป็น monster ธาตุไฟนั่นแหละซึ่งดูจากตัวชุดเซตแล้วเนี่ยมันทำให้ผมนึกถึงชุดเซตของวาคาน่าในภาคไอซ์บอลนะครับจะดูหน้าตาคล้ายๆกันแต่ดูเหมือนจะมี mechanic ที่แตกต่างกันออกไปนะครับไม่ได้เป็น Frostcraft แล้วชุดต่อมานะครับชุดนี้เป็นชุดของ Monster Royal Rudos นะครับ Royal Rudos เนี่ยเขาเป็น monster ธาตุน้ำนะครับเพราะฉะนั้นอาวุธของเขาที่ติดมานะครับก็จะเป็นธาตุน้ำอย่างแน่นอนอย่างที่เราได้เห็นนะครับค้อนอันนี้ก็เป็นค้อนธาตุน้ำนะครับตีออกมาก็ติดน้ำเช่นกันซึ่งหน้าตาของชุดเซตเนี่ยน่ารักมากเลยนะครับเป็นเหมือนชุดสีเหลืองๆแต่ว่าเป็นโค้ทนะครับเป็นเสื้อโค้ทกันหนาวนะครับแต่ว่าเอามาตีอยู่ในเอามาหมุนๆอยู่ในน้ำนะครับก็โอเคนะครับไม่ได้อยู่ในภาคไอซ์บอลแต่ว่าก็หนาวเหมือนกันนะครับต่อมาก็คือชุดเซตที่เราได้เห็นกันในคลิปกันแลนส์นะครับชุดเซตอันนี้เป็นชุดเซตของ Great Baggi นะครับ Great Baggi เนี่ยมันเป็น monster ที่คล้ายๆกับเจ้า Great Izuchi นะครับจะมาด้วยกันสามตัวเหมือนกันซึ่งตัวชุดเซตเนี่ยดูเหมือนจะเป็นชุดเซตที่ไม่มีธาตุเช่นกันนะครับเพราะตัวอาวุธเขาไม่ได้ตีธาตุออกมาส่วนตัว skill เนี่ยถ้าเป็นในภาคเก่านะครับเขาจะติดพวก skill ธาตุน้ำแข็งกับ skill ธาตุหลับมานะครับรวมไปถึงยังจะติด skill พาริโกเรลี่มาด้วยนะครับเพราะว่าเขาเป็น monster ที่มาหลายตัวใช่ไหมมันก็อาจจะติด skill พวกที่แบบไป buff พวกแมวพวกหมาให้กับเราได้เช่นกันนะครับชุดต่อมาที่เราได้เห็นกันนะครับนั่นก็คือชุดของเคซูนั่นเองนะครับชุดเคซูเนี่ยจะเป็นชุดที่ priority ไปทาง skill สายฟ้านะครับหรือว่าการโจมตีธาตุสายฟ้านั่นเองเพราะว่าตัวพลองของเขาเนี่ยที่เราได้เห็นในคลิปนี้นะครับพลองก็เป็นธาตุสายฟ้าเหมือนเดิมนะครับสำหรับเคซูและ skill อื่นๆที่ติดมาในภาคก่อนๆนะครับเขาจะมี skill พวกของ Earplug ด้วยนะครับรวมไปถึงเป็นพวก skill Thunder Attack นะครับเพิ่มพลังโจมตีธาตุสายฟ้าขึ้นไปแล้วแถมยังได้พวก Recovery Up มาด้วยนะครับ ต่อมาก็คือชุดเซตของเจ้าบาซาริออสนั่นเองนะครับชุดเซตอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นชุดเซตที่จะมี Fire Resist ติดมานะครับเพราะว่าบาซาริออสเนี่ยมันเป็น monster หินนะครับเราเอาไฟไปใช้ใส่หินเนี่ยก็ไม่ค่อย make sense เท่าไหร่นะครับรวมไปถึงอาจจะติดพวกสกิล Fire Attack มาด้วยนะครับเพราะว่าบาซาริออสเนี่ยเขามีความสามารถในการพ่นไฟด้วยนะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งชุดเซตที่ผมชอบนะครับเป็นชุดเซตหินหินรวมถึงกีตาร์หินนั้นๆนะครับก็มีการโจมตีเป็นธาตุไฟเช่นกันก็ make sense เลยนะครับว่าอาจจะเป็นชุดเซตธาตุไฟหลักๆของเราในช่วงต้นเกมเลยก็ได้ครับผมและต่อมาก็เหลืออีก สอง ชุดเซตนะครับที่เราไม่รู้กันสักทีว่ามันเป็นของ monster ตัวไหนนะครับซึ่งชุดเซตอันแรกก็คือชุดเซตที่เราเห็นในคลิปของดาบใหญ่นะครับชุดเซตอันนี้มีหน้าตาคล้ายๆกับชุดชนเผ่านะครับมีขนติดมาอาจจะมาจากสัตว์ที่มีขนสักตัวหนึ่งนะครับการโจมตีของดาบใหญ่อันนี้นะครับเป็นการโจมตีธาตุน้ำแข็งเพราะฉะนั้นจะต้องมาจาก monster ที่เป็น monster ธาตุน้ำแข็งอย่างแน่นอนนะครับอาจจะเป็นหมีอีกตัวหนึ่งหรือเปล่าที่เป็นหมีธาตุน้ำแข็งชื่ออะไรนะลากอมบี้หรือเปล่านะครับอาจจะลงมาในภาคนี้ไหมหรือว่าจะเป็น monster ตัวใหม่ธาตุน้ำแข็งที่เรายังไม่ได้เห็นกันและหนึ่งชุดเซตก็คือชุดเซตที่เราเห็นมาจากคลิปของ Switch Axe นะครับชุดเซตอันนี้จะมีหน้าตาเหมือนกับ robot หุ่นยนต์นะครับไปทางฝั่งของอนาคตชัดๆเลยแต่การโจมตีของเขาดูเหมือนจะเป็นธาตุน้ำนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆตอนที่เขาตีลงไปที่ซอมนาแคมป์เนี่ยจะมีน้ำกระจายออกมานะครับและอย่างหนึ่งที่บอกว่ามันเป็นธาตุน้ำนะครับก็คือตัวชาร์จของ Switch Axe นะครับจะเป็นสีเขียวซึ่งถ้าเป็นในภาค Iceborne เนี่ยตัวอาวุธธาตุใช่ไหม Switch Axe ธาตุเนี่ยมันจะมีการระเบิดเป็นสีเขียวนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบ power จะมีการระเบิดเป็นสีแดงนะครับอันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นมาจาก monster ธาตุน้ำสักตัวหนึ่งที่ยังไม่ปล่อยออกมานะครับ monster ธาตุน้ำที่มีหน้าตาประมาณนี้นะครับมันทำให้ผมนึกถึง monster ตัวหนึ่งในภาคเก่านะครับที่เป็นปูกับแมลงแล้วมันมารวมร่างกันอ่ะเออถ้าเราไม่จัดการตัวแมลงอ่ะมันก็จะไม่ตายนะครับมันจะเรียกปูออกมาเรื่อยๆผมจำชื่อมันไม่ได้แล้วผมคิดว่าอาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับเพราะว่ามีความเป็น robot มีความเป็นหุ่นยนต์นะครับผมคิดว่าในภาคนี้เนี่ยเขาน่าจะนำ monster แมลงกลับมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะว่าเปิดมาตัวหนึ่งแรกก็คือ monster แมลงไฟนะครับที่เราได้เห็นกันอืมและนอกจากนี้นะครับก็น่าจะยังมีชุดเซตอื่นๆที่เรายังไม่ได้เห็นนะครับเช่นชุดเซตของราทลอสนะครับลาเทียนที่มาแน่ๆนะครับก็อาจจะมี skill ที่เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับติด Fire Resist มา Fire Attack มาติดพิษมานะครับทางฝั่งของราเทียนเกรดวอกกี้ก็เช่นกันนะครับเป็น monster ที่ใช้พิษได้โอเคก็ครบกันแล้วนะครับกับทางฝั่งของชุดเซต armor และอาวุธต่างๆที่เราได้เห็นกันแล้วนะครับจาก trailer ต่างๆที่เขาได้ปล่อยออกมาโอเคเพื่อนๆก็ลองมาคอมเมนต์กันดูนะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับกับชุดเซตที่เขาได้ปล่อยมาแล้วชุดเซตอันที่เรายังไม่รู้เนี่ยเพื่อนๆก็ลองมาทายกันดูก็ได้นะครับว่ามันเป็นของ monster ตัวไหนนะครับเป็น monster ตัวใหม่เป็นหรือว่าเป็น monster ตัวเก่าที่เขาน่าจะนำกลับมานะครับโอเคสุดท้ายนี้ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง MattMass กันด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ Monster Hunter Rise วันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ